สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ธนดลออโต้สวิตแอนด์ออโต้แก๊สนะครับ สาขาปากเกร็ดบางบัวทองนะครับ เมื่อราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ท่านผู้ใช้รถที่ใช้รถเยอะๆ เดือดร้อนแน่นอนนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเติมเชื้อเพลิง การติดตั้งระบบแก๊ส แอล พี จี นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเจ้าของรถนะครับ และวันนี้นะครับ MG HS นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินระบบ Direct Injection นะครับ ก็เข้ามาติดตั้งระบบแก๊ส แอล พี จี กับช่างดลนะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินระบบ Direct นะครับ ต้องใช้ชุดแก๊สเฉพาะนะครับ ไม่สามารถใช้ชุดแก๊สที่ติดกับเครื่องยนต์ เอ็ม พี ไอ ได้นะครับ ต้องใช้ชุดแก๊สที่เป็นระบบ Direct Injection โดยเฉพาะ และที่สำคัญนะครับ MG HS คันนี้นะครับ สามารถติดตั้งถังโดนัทตั้งแต่ สี่สิบสอง ลิตร ห้าสิบสอง ลิตร ห้าสิบสี่ ลิตร และ หกสิบสอง ลิตร สำหรับรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินระบบ Direct Injection ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นนะครับ อยากติดตั้งระบบแก๊ส แอล พี จี ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง สาม เก้า หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง สาม เก้า หก ห้า สี่ แล้วก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษครับ เฉพาะที่ธนดลออโต้สวิตแอนด์ออโต้แก๊สนะครับ ทั้ง สอง สาขา สาขาลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง และสาขาปากเกร็ดบางบัวทอง ติดแก๊สติดตั้งแก๊ส งานสวยงานจบหมดปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการธนดลออโต้แก๊สครับ